ไม่รีบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมมากๆที่จะต้องมีอ่ะก็รู้สึกว่ามันก็มีคนที่ผ่านเข้ามาหรือเราคนที่เรารู้สึกว่าเออทำความรู้จักแต่ถ้าถามว่าตอน
อืม
เออ
นี้พร้อมไหมมีไหมก็คำเดียวคำว่าไม่พร้อมเราก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วอะพร้อมที่จะแบบเออคนนี้อะ
เออๆ อืม
เหมือนมันอยากให้มันคิดให้ไต่ไต่ตองถี่ถ้วนกว่านี้ก่อนเพราะชีวิตก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช่คนถี่ถ้วนอะไรขนาดนั้นที่ไม่ใช่ถี่ถ้วนหมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ใจนำใช้ชีวิตแบบเฮ้ยรู้สึกอะไรก็รู้สึกอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้จริงๆก็เป็นแบบนั้นแต่ก็แค่รู้สึกอยากคิดเยอะขึ้นไม่ใช่แค่ตัวเราด้วยแม่ก็จะบอกว่า
เออ <laughs> อา ๆ ตามฟีลตามฟีล อืม เออ เออ
ใจเย็นอย่างที่บอกหนูจะเลขสามแล้ว
อา
เออถ้าให้พร้อมก่อนประมาณนี้คือก้อยชอบมีความรักอันนี้ก้อยรู้ตัวก้อยชอบมีความรักแต่ว่าขอให้เป็นความรักที่เราคิดมาอย่างดีแล้วมั่นใจกับมันมันจริงๆอ่ะคุยกับตัวเองมาดีแค่นั้นเองแต่ถามว่ากลัวความรักไหมก็ก็ไม่กลัวแล้วห่วงความโสดไหมก็ก็ไม่ห่วงใช่ค่ะ
เออ อืม เออ อะ แล้วความรักยังไง ล่าสุดเห็นบอกเปิดใจแล้ว
เปิดใจเหรอ
เออ คุยมานานแล้ว คนนี้ยังไงบ้างคะ ก้อยคนนี้เลย
กับก้าวจีรายุอะเหรอ
ว้าย
ฉีกไปเลยปะ
ฉีกไปเลยนะ แล้วก็ตีกับวีนะ
ไม่ใช่แกล้งกับใครเราไม่มี
เธอไม่มีเลยเหรอแฟนเฟิน
ไม่มีไม่มี
ไม่เชื่อหรอก
คือ
เออเห็นไหมล่ะ
คือ
เออ จะไม่มีได้ยังไง เออ
เออ
เธอคนสวยทุกคนมี ไม่งั้นทุกคนในโลกก็มีไปแล้วเธอก็สวยเธอมีไหม
เออ ไม่ม
เธอก็สีวยเห็นปะล่ะมันไม่ได้จำเป็น
เห็นปะล่ะ หรือว่ามีวะ
มี
หรือมีหรือเปล่า
มีแบบไม่รู้ตัว
เออ
มีไม่รู้ตัว
มี
อันนี้มีแบบไม่รู้ตัวไหม
เออ
ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อ่า เห็นไหมล่ะ
เออ
เราก็ไม่รู้
สบตาสบตากล้องก่อนไม่รู้ตัว
ไม่ไม่ สบตากล้อง
เออ
เออ
ไม่ก้อยแค่รู้สึกว่าไม่รีบอ่ะพูดเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่รีบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมมากๆที่จะต้องมีอ่ะ
อืมอืม
อืม
มีคุยไหม
เออ
มีคุยคุยไหม
เราก็จะไม่โกหกอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็มีคนที่ผ่านเข้ามาหรือเราคนที่เรารู้สึกว่าเออทำความรู้จักแต่ถ้าถามว่าตอนนี้พร้อมไหมมีไหมก็คำเดียวคำว่าไม่พร้อม
เออ เพราะอะไรก้อยที่ถึงไม่พอ เพราะว่าเราเราอยากจะให้เฮ้ยมันชัวร์เลยแล้วเราค่อยทีเดียวคนนี้คนเดียว
ใช่ ไม่มันไม่ใช่คำว่าคนนี้คนเดียวหรอกก็รู้สึกว่าอืมเราก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วอะเออเราก็บวกกับเออถ้ามีเข้ามาเรารู้สึกว่าพร้อมที่จะแบบเออคนนี้อะ
เออเออเออ อืม
เหมือนมันอยากให้มันคิดให้ใส่ไต่ตองถี่ถ้วนกว่านี้ก่อนเพราะชีวิตก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช่คนถี่ถ้วนอะไรขนาดนั้นที่ไม่ใช่ถี่ถ้วนหมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ใจนำใช้ชีวิตแบบเฮ้ยรู้สึกอะไรก็รู้สึกอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้จริงๆก็เป็นแบบนั้นแต่ก็แค่รู้สึกอยากคิดเยอะขึ้นเอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่หรือว่ามีพี่ๆเห็นเองแต่แค่อยากให้มันแบบคุยกับตัวเองอย่างชัดเจนก่อน
เออ <laughs> อ่า ตาม feel ตาม feel อืม อ่า
แล้วคนแบบไหนที่มันจะแบบก้อยรู้สึกว่าคนเนี้ยนั่นแหละที่แบบเออเป็นแฟนเรา
คืออืม เออ
โดนใจ
น้ำตาไหลนั่นน่ะดิไม่ใช่ก้อยก้อยว่าหลักๆถ้าตอนนี้ก้อยเดาว่าสบายใจ
อืม
เพราะทุกวันนี้ก็ไม่เจอใครเลยนะนอกจากอิงฟ้ากับชาเลตอะ
เออ
เล่นกัน
ถ่ายละครอืม
ใช่คือทุกวันนี้ถ่ายงานค่อนข้างเยอะแล้วก็หาทำเยอะมาก
อืม เออ
เออก็เลยรู้สึกว่าควรจะต้องเป็นคนที่สบายใจเข้าใจในเนื้องานเราอะไรเงี้ย
เออ
ค่อนข้างสำคัญ
คล้ายแบบว่าข้างนอกยังมีผลไหมแบบหัวใจลุคภายนอกอะไรเงี้ย
รูปลักษณ์ภายนอก
ก็ถ้าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันก็จะ
เออ
เออ
ไม่ใช่อะไรที่แบบว่า
หว่าแบบเออไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยคนนี้หล่อแล้วแบบ
ใช่มันไม่ได้แบบ ไม่เหมือนเดิม
อืม
ปักเลย <laughs>
อันนั้นเหมือนเดิมเห็นแล้วคนนั้นเห็นแล้วหล่อเนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนคืออุ้ยคน
เออ เออ
เออ
นี้หน้าตาดีคนนี้มีเสน่ห์แน่นอน แต่ถ้าถาม
เออ
อา
ว่าการจะมาเป็นคู่กันหรือว่ารู้สึกว่าจะเป็นแฟนคนเนี้ยโอ้มันน่าจะไปกว่านั้นเยอะ
เออ แสดงว่าเรากลัวเรื่อง
เออ
ใช่
การเปิดตัวเร็วด้วยกลัวไหม
ไม่ใช่คำถ้าใช้คำว่ากลัวไหมใช้คำว่าแบบ เออ เราก็ไม่อยากโป๊ะเนาะ
เออเออเออ
เออรอบคอบ
เราก็
รอบคอบขึ้น
รอบคอบหน่อยรอบคอบขึ้น
อ่าอ่า
ไม่ใช่แค่ตัวเราด้วยแม่ก็จะบอกว่า
เออ เออ
ใจเย็นอย่างที่บอกหนูจะเลขสามแล้ว
อา
เออ ถ้าให้พร้อมก่อนประมาณนี้
เพื่อน ๆ ในรอบตัวมีผลไหมก้อย?
เพื่อนเพื่อนรอบตัวเราเหรอคะ
แบบที่คนนี้ก็มีแฟน อ้าว คนนี้ก็แต่งงาน คนนี้ก็เริ่มแต่งงาน คนนี้ก็เปิดตัวแฟน อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อย ๆ คนรอบตัวเราอะ
อย่างเวลาไปไปทริปทริปหนึ่งแล้วเพื่อนเอาแฟนไปอ่ะ
หมดแล้วอะ เออ
เออ
แล้วเราไม่มีอ่ะ
มีเราคนเดียวอะ
ยังไง
อันนี้ไม่มีใครกดดันก้อยเลยนะ
อันนี้ถามเนี่ยถามเหมือนถามหรือ หรือ
หรือต้อง
ให้กำลัง
ตอกย้
จี้
ใจให้กำลังใจ
ำถามหรือตอกย้ำเออ
ตอกย้ำ
เออ
มันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไงดีอะมันแค่เกิดความคิดว่า เออ ดีเนาะแบบพูดจริงอย่างตี้แต่งงานก็รู้สึกว่าเออดีว่ะที่เพื่อนได้เจอคู่ได้เจอทางของเขา
อืม เออ
ถ้าเป็นเรามีบ้างก็คงดี แต่ถ้าไม่มี
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะ
แล้วมัน
อืม
ในความคิดนั้น
มันวาเบะไหมมันวาเบะเวลาเห็นเพื่อนแบบนั้น
เออ
มี
วาเวเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้เลย
<laughs> เมื่อจังหวะเมื่อกี้เลย
ตอนถามมาเหมือนมีลมเข้ามาด้วย
วาเบะ
มันก็ไม่ถึงกับวาเวค่ะสำหรับก้อยก็รู้สึกว่าแบบโชคดีว่าทำงานเยอะเว้ย
อืม
นี่พูดจริงนะพอทำงานเยอะมันไม่ได้แบบว่ามีเวลามานั่งแบบคิด
เออ มานั่งคิดเรื่องนี้
ขนาดนั้นแต่พี่รอหนูว่างก่อนเดี๋ยวหนูจะมาตอบใหม่
เออ อา
เอ
ถ้าช่วงไหนก้อย
อ
คือช่วงนี้หนูทำงานเยอะจริง
เออ ช่วงไหนงานน้อย ๆ หน่อย เดี๋ยวจะเจอกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอาจจะทักมาตอบใหม่
เออ จะเริ่มแล้วจะเริ่มมีแบบเริ่มเหงา
ใช่ใช่
เริ่มอะไรแล้ว
เออ
แกเพื่อนไปเที่ยวไหมอะไรอย่างงี้
เออ ๆ ๆ
เออ
เพราะถ้าพี่เห็นช่วงนี้คือ ถ้าถ่ายก็จะอยู่แต่กองถ่ายของจริง
มีเวลาแบบไปเที่ยวกัน อย่างเงี้ย มีแย่งความรักจากเพื่อนกลับคืนมาไหม เพราะเวลาเพื่อนไปเพื่อนก็อยาก spend เวลากับแฟน อะไรเงี้ย เรามีแบบดึงมาแบบมาอยู่กับฉัน อะไรงี้ไหม หรือเราก็โอเคอยู่คนเดียวได้
ก็ดึงบ้างนะ
เออ
แต่เพื่อนก็เหมือนกับว่าพอมาแล้ว <laughs> ก็ว่าเพื่อนเป็นคนจอยๆอ่ะ
แสดงว่าก้อยมี มี
เออ ๆ
มีอารมณ์แบบห่วงเพื่อนไหม
เออ
เคยเป็นแต่ก่อน มันไม่ใช่ห่วงหรอก
เออ
มันจะแค่เป็นแบบว่ายังเคยพูดไปแล้วเหมือนกับตอนตี้จะแต่งงานเนี้ยก็แบบ
อืม
ฮานี่คือเพื่อนที่สนิทที่สุดคนหนึ่งในชีวิตเรา
เออ
ไปแล้วเหรอ
เออ
มันมันใจหายแต่มันไม่ใช่ห่วง แต่พอเนี่ย อย่างที่บอกคือพอรู้จักกับพี่แมนแฟนนัตตี้ได้คุยได้รู้ได้นั่นจริงๆ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า โชคดีแล้วโชคดีมากที่ได้เจอคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าไม่ค่ะ ทุกวันนี้ happy
เหมือนเราอ่านหนังสือแล้วเราเหมือนเข้าใจตัวเองเยอะขึ้นด้วยไหมก้อย
แล้วถ้า
เรื่องกับความเหมือนแบบรักตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ด้วยไหม เกี่ยวด้วยไหม มันเลยทำให้เราแบบ
อืม
ไม่ได้เครียดหรือซีเรียสกับการจะมีไม่มีแฟน
ก็ว่าก็เป็นคนมีงานอดิเรกเยอะ
เออ
หมายถึงว่าในวันที่สมมติอ่ะพูดตรงๆสมมติก้อยไม่ได้ว่างทำงานก้อยก็จะเป็นคนหาทำอ่ะหาทำพอหาทำเยอะๆมันก็มันก็โอเคนะก็ว่ามันดีเหมือนกันที่มันมีช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองจริงๆอ่ะ
เออ ค่ะ
ในการแบบจะไปสปาและ
อาๆ
เราจะไปนู่นและเดี๋ยวฉันจะไป
ๆ เออ
พูดจริงการมีแฟนมันก็ต้องแบบ
ต้องมีเวลาให้เขา
ต้องมีเวลาให้เขาต้องบอกตลอดอะไรเงี้ยเออก็ว่าสิ่งนี้มันก็ดีเหมือนกัน
ก้อย ก้อยกลัวไหมว่าถ้ามันโสดไปนานๆแล้วเราจะแบบหวงความโสดว่าแบบใครเข้ามาแล้วเราจะแบบยิ่งปิดยิ่งปิดยิ่งปิดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ห่วง
อืม
ตกไป
<laughs> ก้อยเดา
พูดได้เลยเหรอ
เออ
เออคือก้อยชอบมีความรักอันนี้ก้อยรู้ตัวก้อยชอบมีความรักแต่ว่าขอให้เป็นความรักที่เราคิดมาอย่างดีแล้วมั่นใจกับมัน
เออ อืม
มันจริงๆอ่ะคุยกับตัวเองมาดีแค่นั้นเองแต่ถามว่ากลัวความรักไหมก้อยว่าก้อยไม่กลัวแล้วห่วงความโสดไหมก้อยก็ว่าก้อยไม่ห่วง
เออ แล้วดวงดูไหมก้อยดูดวงไหมดูดวงไหมหรือดวงช่วงนี้หมอดูเขาบอกว่าเออก้อยอย่าเพิ่งมี อย่างนี้หรือเปล่า
เพิ่งไปศาลหลักเมืองมา
อ่
เออ
เออเขาว่าไง
า
แล้วเขาก็พูดว่าให้เลือกได้เรื่องหนึ่งเออเหมือนเขาให้เลือกเรื่องอะ
เออ ฮะ
อ่า
ระหว่างงานกับความรัก
อ่า
เราก็ชั่งใจเราก็เรื่องงานไง
เออ
อืม
ก็ต้องงานก่อน
ใช่แต่เขาก็บอกว่าให้เราขอว่าแบบอะไรที่เราไม่ได้ขอวันนี้อะไรที่เป็นของเราอ่ะก็จงมาเป็นของเรา
เออ อืม อืม อ่า
ก็เลยเชื่อกันแบบนั้นถ้าสมมติว่าวันหนึ่งใช่ก็คงอะไรก็คงเห็นกันเอง
อ่าไม่ ไม่ห่วงว่าแบบเอ้ยเนื้อคู่จะหลุดไปแบบอาจจะมีคนที่เป็นเนื้อคู่เราเข้ามาแล้วเราแบบดันปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
มา
เออ
ไม่ปิดไม่ปิดอย่างที่บอกไม่ไม่ได้ปิดนะแต่แค่ว่า
อืม เป็นเพื่อนไปก่อน
ใช่ทุกอย่างอะคือไม่ไม่อย่าอย่าไม่รีบร้อนไม่อะไรเลยแต่แค่แบบ
อ่า
ไม่ไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่าฉัน จะมีแฟนแล้วเอาแล้วแล้วทุกคนอะไรเงี้ย
เออเอาละเออ
ไม่แล้ว
ประมาณนั้น
เออ
ถ้าเลือกได้ก้อยชอบคนที่เราเข้าไปหาเขาก่อนหรือเขาเข้ามาหาเราก่อน
โดยส่วนใหญ่ เราชอบคนที่เราชอบนะ
อ่า
อ่า
แต่ก็เหมือนเข้าหากันทั้งคู่ สมมุติเราชอบเขาเราก็อาจจะแบบว่าแสดง
ให้เขารู้
อะไรเออมั้งเท่าที่เท่าที่เห็นโดยปกติ
อืม อืม
แล้วก็เห็นมีมีความชอบร่วมกันนะคิดว่าคุณแจ๊กกะลีนถ่ายใกล้มากเลยค่ะเข้ามาด้วยกันเลยดีกว่าซัมเมอร์ไปไหนเนี่ย
<laughs> ซูม
คือไม่ฉันตกใจนึกว่าก้อยแต่งงานแล้ว
ไม่ยังไม่ใช่ก้อยไม่ได้แต่งงาน
ยัง เออ